ตีสปริงเองเลย
เริ่มตั้งแต่ลวดเลย
เราจะใช้ความหนาของลวดอะค่ะเส้นลวดตั้งแต่ 2.1 ถึง 2.3 มิลลิเมตรขึ้นไป จะมีทั้งหมด 6 ขดหรือ 6 turn เครื่อง quilting ที่นอน เขาจะเรียกว่าฝาบน มันก็จะประกอบด้วยผ้าด้านบนใช่ไหมคะ เป็นสีอะไร ผ้าอะไรความหนา ผ้ากี่แกรม ใยไฟเบอร์ เพิ่มความนุ่ม แล้วก็ความยืดหยุ่น Comfort Plus Foam จะเพิ่มความแบบแน่น and นุ่มในตัวประกอบกันเลย แล้วก็จะฉีดกาว เรียกว่ากาว EVA ค่ะ จะเป็น non toxic กาวนะคะ ใส่ตัวชั้น layer ของยางพาราก่อน ตัวผ้าฝาบน ผ้า quilting ที่เราทำกันเมื่อกี้ ก็จะวางด้านบน แล้วก็ใส่ขอบค่ะ การเย็บขอบให้เขายึดกัน 4 มุมแล้วก็บนล่าง ทุกหลังก่อนที่จะถึงมือลูกค้าเช็ค QC แบบนี้ค่ะ ความหนาที่นอน เป๊ะไหมขอบเย็บสนิทไหมอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ขั้นตอนที่จะอัดที่นอนใช่ไหมฮะให้เป็นสุญญากาศ
ใช่ค่ะ พอเสร็จปุ๊บไปเครื่องต่อไปค่ะ จะอัดสูญญากาศอยู่ที่ประมาณ 50 ตันมันจะลดลงมาประมาณแบบนี้ค่ะ
ครับ
พอเสร็จปุ๊บเขาก็จะม้วนนี่ แล้วก็จะบรรจุกล่องค่ะ
แค่นี้เอง
ใช่แล้ว
แล้วจากนี้ก็คือส่งได้ละ
ใช่ค่ะ เตรียมส่งได้เลย
ครับผม